สวัสดีครับกระผมอาจารย์ประเสริฐชมพรหมาคณะศึกษาศาสตร์สาขาวิชาการสอนพระพุทธศาสนา วันนี้อยู่กับนักศึกษา สาขาวิชาการสอนพระพุทธศาสนาชั้นปีที่หนึ่งน้องใหม่นะครับหลังจากที่อบรม ปรับพื้นฐานนะครับทำความรู้จักกับอาจารย์ในหลักสูตรในคณะในสาขา และก็รุ่นพี่ด้วยนะครับได้ทำกิจกรรมในเบื้องต้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็หลังจากนี้จะพาเดินดูสถานที่ นะเพื่อที่จะได้รู้ว่าตึกไหนห้องเรียนตรงไหนนะครับจะได้รับรู้รับทราบตัวกัน นะครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิรวรรณศรีสง่า จบมาจากโรงเรียนหนองแสงวิทยาศึกษา
ดิฉันนางสาวลิตาชันดีดี จบจากโรงเรียนฝางวิทยายน
ฉันนางสาวพัชรีเจียมสอน จบมาจากโรงเรียนประจักษ์ศิลปาคม
ฉันชื่อนางสาวจินตนาสมภานะคะ จบจากโรงเรียนหนองแสงวิทยาศึกษา
ดิฉันนางสาวรัชนีกรรัตนพลแสน จบจากโรงเรียนศรีกระดนวิทยาคม
กับผมนายอดิเทพเวียงอิน
ผมนายณัฐวุฒิโคตมะ
กับผมนายสุภโชคแสงโทโพ
ธรรมภาพพระเอกราชกัลยาณธโร
สามเณรตะวันแข็งฤทธิ์
สามเณรโชคพงษ์อดทน
ที่เลือกมาเรียนสาขาการสอนพระพุทธศาสนานะคะ เพราะว่าคือมีรุ่นพี่ค่ะ แนะนำมาให้เรียนสาขานี้ คือคิดว่าเป็นสาขาที่จอบตอบโจทย์นะคะ คือทางบ้านค่ะได้ มีการบวชหรือ บวชชีหรือบวชพระมาตั้งแต่ตอนที่หนูยังเด็ก
ทำไมดิฉันถึงเลือกเรียนที่มหามกุฏราชใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นมหาลัยที่โดดเด่นในเรื่อง ดนตรีโปงลาง แล้วก็ เป็นมหาลัยที่ขนาดเล็กแต่คุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าเทอมถูก แล้วก็เหมาะกับดิฉันที่เป็นคนที่ไม่มีต้นทุนสูงค่ะ
ผลที่เลือกเรียนที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยและเหตุผลที่เลือกเรียนสาขาการสอนพระพุทธคือ โดยพื้นฐานผมเป็นคนชอบวิชาพระพุทธศาสนาและวิชาสังคมครับแล้วมันเป็นวิชาที่ควบคู่กันไปและด้วยความที่อยากเป็นครูครับผมเลยมาเลือกเรียนที่แห่งนี้ และก็ด้วยว่าผมพื้นฐานผมเป็นคนที่ มีแต่มีไม่มากมหาลัยก็ให้โอกาสผมได้เข้ามาเรียนในจุดๆนี้ครับขอบคุณครับ